ฉากมานี่ได้ลุ้นก่อนเลยครับ สำหรับทางด้าน VIP Vampo ครับยิงทักทายก่อนแล้วจังหวะนี้ได้เตะมุมเลยครับ เปิดยัดขึ้นมา 1-2 โอ้โหซ้ายยิงเลยครับ จังหวะนี้ก็ลองส่องเลยครับทางด้านตูนครับผมทำประตูแรกให้ ทีมเรียกว่าขึ้นนำอยู่ครับ เปิดยาวทีมข้ามมาโบ๊ทโอ้โหเล่นยากครับจังหวะนี้พัฒนาค้าเหล็ก โอ้โหล็อกลูกนี้แล้วฟาวล์ครับมา สกอร์บอร์ดนี่ ก็ตาม scoreboard เลยนะครับ1-0ครับ VIP Vampo ในชุดสีม่วงนำอยู่ครับเอาแล้วดูโอ้โหออฟไม่เล่นครับจังหวะนี้ตูนน่าเสียดายครับจังหวะนี้โอกาสทองเลยครับ ก็ไม่นึกว่าทางด้านออฟเนี่ยจะไม่เล่นครับโอ้โหเมื่อสักครู่เลยเสียจังหวะเองแล้วดูขึ้นทางซ้ายครับพัฒนาค้าเหล็ก บอล มองหาเพื่อนอยู่ตรงกลางลูกนี้โบ๊ทจะแหวกไปโอ้โหเอาแล้วยิงเรียบร้อยครับ โอ้โหนี่ปีส่วนร่วมครับโบ๊ทจังหวะไปบล็อกลูกนี้แล้วดูก็ชนครับไวเหลือเกินครับโอ้โหไปซ้ำครับตีเข้าไปคนแรกเลยครับ ไปเสมอไปแล้วครับ1-1โอ้โหดูครับ เอาแล้วครับคราวนี้1-1ของจริงได้ครับโอ้โหพัฒนาค้าเหล็กกลับมาได้ครับโอ้โหจากลูกแบบนี้ถือว่าส้มหล่นทีเดียวครับ
สละชีพเพื่อชาติ
ชนครับจังหวะวิ่งเข้าไปคนแรกครับแหมซ้ำแล้วลูกนี้มุมแทบไม่มีแต่ก็ทำได้ครับ 1-1ครับเอาแล้วดักได้แล้วก็ตึกเอ้าบอลลูกนี้ไปติดขาตัวเองครับ เปิดยาวโอ้โหทางขวานี่ไม่ตรงเพื่อนครับ เอาแล้วครับตีเสมอได้เร็วเหมือนกันครับของทางด้านพัฒนาค้าเหล็กครับ เปิดฉากครึ่งหลังมาครับสกอร์เพิ่มแล้วครับเป็น1-1ครับ ตึกออกทางขวาครับช็อป ชนเลี้ยงกลับหลังแล้วข้ามฟากไปเลยครับทางด้านซ้ายครับบอล ยิงไกลแล้วโอ้โหสามเหลี่ยมครับ จังหวะสองเปิดแล้วตูครับแม่เปิดปุ่มลูกนี้ฟาวครับ เอาเปิดยาวมาชน ไม่ฟาวแล้วลูกนี้จริงแล้วโอ้โหติดบล็อกอีกครับ แม่ยังถือว่าวันนี้บล็อกกันได้ดีจริงๆครับสำหรับกองหลังของ VIP โป้ครับ เล่นสั้นมาเลยครับตึก ท็อปเข้าขวาลองยิงลูกนี้โอ้โห แม่ตอนนี้งานชุกเหลือเกินครับผู้สาวตูครับ VIP โป้ มาที่มาเป็นชุดเลยครับโอ้โห แล้วต้องดูครับแม่ถ้าเอาแล้วคืนหลังผิดครับตึกจังหวะสวนกลับครับตูน กระชากแล้วขาไปเกี่ยวลูกนี้ฟาวแน่นอนครับโอ้โหแล้วดูครับ ฟรีคิกแล้วผู้ตัดสินมาเตือนครับตึกอีกทีนึงน่าจะโดนครับ เอาเลยครับฟรีคิกของ VIP โป้ครับ หนึ่งครับอยู่ที่บอลครับกำแพงสองคนครับ ซัดลูกนี้ไม่ตรงกรอบครับมาถือว่าระยะค่อนข้างไกลทีเดียวครับพยายามจะเน้นความแรงครับทิศทางนี่ไม่ได้มาด้วยครับ ท็อปไปเล่นยากแล้วแหมขาไปเกี่ยวกับลูกนี้ฟาวอีกครับ เล่นเร็วเลยครับโบ๊ท ย้อนกลับมาตึก ดูครับเจอกับบิ๊ก ตึก บางอยู่แล้วที่บอลก็ไม่ฟาวกันวันนี้ บิ๊ก ปล่อยออกข้างครับเอาลูกทุ่มทางขวาครับ อ้าวแล้วจับบอลไม่ดีครับปูน ออกข้างเลยเองครับ VIP โป้เสียไปลูกทุ่มให้กับทางด้านพัฒนาค้าเหล็กครับ เกมตอนนี้ผ่าน5 นาทีแรกของครึ่งเวลาหลังแล้วโอ้โห แล้วลูกนี้ฟาวอีกครับ ท็อปกระชากครับดูครับเจอกับหนึ่งครับโอ้โหแล้วจะไหลขนาดเส้นลูกนี้ ไม่ได้ครับโบ๊ท โอ้ดูแล้ววันนี้โบ๊ทกับทางด้านออฟนี่ต้องเรียกว่าเล่นทั้งเกมเลยครับปกติจะเป็นตัวสำรองแล้วเปลี่ยนลงมาครับ แต่วันนี้ตัวผู้เล่นไม่สมบูรณ์ครับ ขาดเยอะจริงๆครับพัฒนาค้าเหล็กปกติเป็นอีกทีมหนึ่งที่เรียกว่าขนาดทีมใหญ่ครับ ดูว่าความพร้อมนี่จะเป็น VIP โป้ต้องบอกวันนี้พร้อมกว่าครับสำหรับเรื่องตัวผู้เล่นครับ ผลงานก็บอกว่าใกล้เคียงกันเลยครับมาถึงชั่วโมงนี้ครับ เตะมุมทางขวาครับอยู่ที่ประตูที่3ของเกมครับจะออกฝั่งไหนครับ มีโอกาสที่จะกลุ่มความได้เปรียบสูงครับแม่เสาแรกลูกนี้ยังเตะทิ้งได้ครับ VIP โป้ ยังเป็นบอลทุ่มทางซ้ายครับพัฒนาค้าเหล็กเป็นสั้นเลยครับ กลับมาที่บอล ย้อนกลับไปตั้งกันใหม่ครับชนดูครับ ทั้งชนทั้งตึกทั้งท็อปวันนี้ต้องทำงานหนักจริงๆครับของพัฒนาค้าเหล็กครับเพราะว่าตัวทำเกมมันมีไม่มากครับ เปิด ไม่เปิดครับย้อนกลับมาออฟ เปลี่ยนข้ามฟ้าออกมาทางซ้ายครับชน ยังได้อยู่ครับท็อป แม่ดูครับสายหัวเลยครับ ไม่รู้จะจ่ายให้ใครครับย้อนกลับมาที่นุครับเล่นสั้นอีกที ท็อปกลับมาที่ออฟครับ ออกทางด้านขวาครับบอลอยู่ที่ตึก บอล ท็อป จับแรกไม่ดีครับแม่ลูกนี้ยังแก้ได้ครับชน จะไปต่อตูครับเจอกับทางด้าน VIP โป้ยังไม่ออกด้วยครับจังหวะนี้ ย้อนกลับมาท็อป ดึงกลับมาเล่นทางยาวแล้วซ้ายลูกนี้ไม่ตรงกรอบครับโอ้โห เนี่ยต้องพยายามหาจังหวะยิงอย่างน้อยๆก็น่าจะยิงอย่างนอกกรอบเขตโทษแล้วครับเจาะลำบากครับ VIP โป้นี้ยืนกันต่ำและแน่นจริงๆครับกองหลังครับ จะเปิดดูไม่รู้จะเปิดให้ใครครับสำหรับ VIP โป้ออกมาทางด้านซ้ายครับ ให้ 1-2 ออกมาเอาครับจังหวะนี้หลุดขึ้นมาทางซ้ายครับ VIP โป้เราจะต่ออีกทีไม่ได้ครับ ยังได้เป็นลูกทุ่มทางด้านซ้ายทีครับของ VIP โป้ครับ พัฒนาค้าเหล็กดูว่าเกมรับก็ต้องมีวินัยด้วยครับวันนี้ เอาแล้วบิ๊ก ยิงแล้วโอ้โหเอาจังหวะนี้รับได้ครับโอ้โหบิ๊ก ยิงจ่อๆเลยครับหลาสองหลาครับบิ๊กจะเตะแป๊กไปเองครับ โอ้โหลูกนี้ต้องบอกว่าน่าจะได้จริงครับของทางด้าน VIP โป้ครับเหลือเชื่อครับโอ้ยิงแป๊กครับบิ๊ก ผู้ขอแบบเรียกว่าออกซ้ายออกขวาสักหน่อยหนึ่งต่อให้ความแรงไม่มีแต่ก็น่าจะได้ประตูครับเพราะระยะต่อๆครับ โอ้โหดูแล้วไม่ได้พลาดโอกาสที่จะขึ้นนำอีกทีครับของ VIP โป้ครับ ชน บังอยู่แล้วมือดันนิดนึงลูกนี้ข้างหลังครับ มาจากด้านหลังนี่ส่วนใหญ่นี่โดนนิดโดนหน่อยนี่ก็ฟาวได้แล้วครับเพราะว่าเหลี่ยมมันมาจากด้านหลังครับ ด้านหลังนี่ส่วนใหญ่ก็เรียกว่าต้องประคองหรือไม่ก็ต้องแย่งแม่นแม่นจริงๆครับ ถึงจะไม่ได้ฟาวครับ เอาแล้วก็มาดูฟรีคิกจังหวะนี้ครับของ พัฒนาค้าเหล็กครับชนยิงเลยครับโอ้โหปัดได้จังหวะจะซ้ำไม่ได้ครับ รับเข้าซองเลยครับผู้สาตู พุ่งไกลมาเลยครับทางซ้ายครับลูกนี้จังหวะแรกจับไม่อยู่แล้วตูครับชอบบังออกไปเลยครับ นุจะเล่นเร็วครับไม่รู้จะให้ใครเอาเคลี้ยงมาออฟดูครับ ออกมาที่ช็อปครับทางขวาครับพัฒนาค้าเหล็ก สับซ้ายสับขวาอยู่เปลี่ยนการออกมาซ้ายสุดครับบอล กลับมาตั้งที่ตึก บอล แหมดูครับขึ้นหน้าไม่ได้ครับแหมต้องย้อนกลับไปตั้งกันใหม่ครับ บอล ทะลุมาถึงนุครับเล่นสั้นๆครับบอล กระชากเลยครับดูครับจะใช้ความเร็วแล้วดูครับ อ้าวมีเสียงนกหวีดครับแล้วลูก ไปพัฒนาค้าเหล็กครับได้ฟรีคิกทางด้านซ้ายครับ เดี๋ยวต้องมาดูครับลูก set piece นี่ต้องบอกว่าวันนี้ ผู้เล่นต้องบอกว่าเท้าหนักๆเนี่ยจะเหลือแค่ทางด้านตึกเดียวครับ เปิดจัดลูกนี้ยังได้อยู่ ออฟออกมาที่ช็อปก็ทางขวาครับช็อปง้างแล้วยิงลูกนี้เรียกขึ้นมา ไม่ผ่านครับวีทีโป้จะสวนกลับครับบอลอยู่ที่หนึ่งครับเขาใจแข็งครับของบอลหลอกไปต่อทางซ้ายสวยครับ ทันหรือเปล่ายังทันอยู่ครับไม่ออกขนานใส่ลูกนี้ตรงกลางมีบิ๊กครับเติมขึ้นมา แต่ว่าให้ไม่ดีเอ้าแล้วดูว่าไปเสียบอลอีกนะครับบิ๊ก ไปต่อครับตูครับบอลติดเท้าบิ๊ก ล้มลงไปยังได้อยู่3คนม้วนกลับหลังมายังได้อยู่ครับโอ้ดู บิ๊กนี่รูปร่างสูงใหญ่ครับแต่เข้าขวาสวยแล้วยิงลูกนี้โอ้โห ได้ปฏิเสธออกไปได้ครับ แล้วยิงลูกนี้ก็ไม่เต็มเท้าเลยครับตูนครับโอ้โห เป็นสั้นเลยครับ บอลอยู่ทางขวาครับท็อป ตึก กลับมาที่ช็อปอีกทีครับ ไอ้มาขวาลูกนี้สวยครับท็อปหลุดขึ้นมายิงติดเซฟครับโอ้โห ลูกนี้ยังไม่ผ่านมือผู้รักษาประตูครับดูครับยังหาประตูที่2ก็จะขึ้นนำไม่ได้ครับของพัฒนาค้าเหล็กครับ เกมนี้ต้องการ3คะแนนแต่ตัวผู้เล่นมันไม่ค่อยอำนวยเท่าไหร่ครับ ส่วน VIP โป้นี่ก็ใช้โอกาสจากจังหวะ counter attack ครับโอ้โหแล้วยิงเสาแรกในมุมไม่มีแล้วครับตึก เป็นตั้งเตะครับเป็นสั้นๆครับ เอาแล้วดูครับพลาดกันเองอีกแล้วครับ VIP โป้ เป็นตั้งมาเลยครับพัฒนาค้าเหล็กก็บอล ชนกระชากแล้วออกมาทางซ้ายครับกลับมาที่บอลทีครับ1-2ชนยิงเสาแรกลูกนี้ก็ยังไม่ผ่านแม่ลูกยิงวันนี้หวังผลลำบากจริงๆครับโดยเฉพาะจังหวะยิงจากแถว2ครับ ปกตินี่เคยเป็นทีเด็ดเลยครับของทางด้านพัฒนาค้าเหล็กครับผู้เล่นหลายๆคนยิงไกลได้ดีครับ วันนี้นี่ตัวไม่สมบูรณ์ก็เลยแม่เขี้ยวเล็บมันอาจจะลดน้อยลงไปครับ ตึก แต่งเข้าขวาแล้วยิงอีกทีหนึ่งก็ยังไม่ผ่านอีกครับ วันนี้ยิงเกะกะกันได้ดีเหลือเกินครับทางด้าน VIP โป้ครับแม่ยิงไปนี่ติดบล็อกหมดเลยครับ เตะมุมทางซ้ายครับเปิดไปเสาไกลเลยครับชน ดูครับเจอประกบติดเลยครับเปิดชันแลบ แล้วลูกนี้ VIP โป้ถึงหรือเปล่าถึงก่อนแล้วลูกนี้ฟาวครับ โอ้จังหวะนี้ฟรีคิกเลยครับของ VIP โป้ครับ หนึ่งดูแล้วเจอกับช็อปฝังอยู่ครับเล็กกว่าครับยกขึ้นมาตรงกลางครับ ยิงไกลลูกนี้ชันแลบ บอล เตะทิ้งออกมาเลยครับข้างหน้าครับมีชนอยู่แล้วแหมจังหวะนี้บอลจะเข้าสองครับ เล่นเร็วเลยครับ 1-2ยังสวยครับ VIP โป้เอาแล้วครับสวยกลับมาครับบิ๊กกลับมาที่หนึ่งโอ้โหมาจ่ายย้อนหลังก็ยังได้อยู่ครับ หนึ่ง เปิดไปเสาสองแหน่งแหน่งได้มงแต่ไม่ตรงกรอบอีกครับโอ้โหบอลมันเรียกว่า มันเหมือนจะย้อนหลังไปนิดนึงครับโอ้โหต้องเอี้ยวตัวมามงครับจังหวะนี้ตูนครับก็ยังไม่ได้ครับทางด้าน VIP โป้แต่จังหวะ counter attack ก็ถือว่าแหมวันนี้ทำได้ดีครับ แต่ยังจบประตูที่สองไม่ได้เท่านั้นเองครับ เบียร์ทันแลบมาลูกนี้บิ๊ก ยังไงก็ไปริมเส้นครับแล้วยิงโอ้โหแม่ฝ่ามาลูกนี้ ทันแลบผู้เสาตูด้วยครับนิดนึงครับโอ้โหลูกนี้ก็ไม่กล้าปล่อยแล้วก็ต้องปัดครับ วิถีมันใกล้เคียงกับประตูครับ ไปลูกทุ่มทุ่มไกลมาสวยครับปัดได้ครับนุ บอล ย้อนกลับมาตั้งกันใหม่ครับออฟเอาแม่จับย้อนลูกนี้ยังดีครับยังมีเพื่อนรองอยู่ครับท็อป ฝ่าตรงกลางเอาแล้วชนมีพื้นที่กระชากแล้วครับ ซ้ายลูกนี้แล้วผู้ตัดสินให้ฟาวไปก่อนครับโอ้โห จังหวะนี้ไปเรียกว่าขวางไว้เลยครับสำหรับ VIP โป้ครับโอ้โหดูครับจังหวะชนครับกระชากลูกนี้ นี่ไปปล่อยให้มีจังหวะแบบนี้ไม่ได้ครับชนนี่ถือว่าถ้าเครื่องติดนี่วิ่งเร็วอยู่แล้วครับ เอาแล้วครับฟรีคิกครับของทางด้านพัฒนาค้าเหล็กได้ลุ้นครับกลางประตูเลยครับระยะทำการครับเอาอีกแล้วครับ ช่วงท้ายเกมของครึ่งเวลาแรกก็ได้ไปทีนึงแต่ว่ายิงไม่ผ่านบล็อกครับคราวนี้มันได้ลองอีกทีครับ เอาแล้วครับฟรีคิกกับแผง4คนครับ VIP โป้ ที่บอลนี่เป็นตึกคนเดียวเลยครับน่าจะยิงเองครับตึก วิ่งตีโค้งมาแล้วเล่นลูกสูตรยิงเรียบร้อยครับโอ้โหทีเด็ดเลยครับ โอ้ดูครับพลิกกลับขึ้นมานำเป็น2-1ครับจากลูกเซตคิกครับโอ้โหชนครับทีเด็ดเลยครับ จังหวะนี้ต้องชมครับตึกครับเหมือนนัดแนะกันมาก่อนครับไปยืนอยู่ตรงนั้นครับ โอ้โหไหลมาในเพื่อนซัดลูกนี้ไม่เหลือครับ ผู้เล่นของ VIP โป้เนี่ยมัวแต่ไปเรียกว่าระวังทางนั้นตึกยิงไกลครับ โอ้ที่ไหนได้ครับมีลูกสูตรครับดูครับหลงกันหมดเลยครับ VIP โป้เจอทีเด็ดเข้าไปครับจังหวะนี้ พลิกกลับขึ้นมานำแล้วครับสำหรับพัฒนาค้าเหล็กครับโอ้โหเกมนี้พวกเขาตัวผู้เล่นไม่สมบูรณ์ครับ มาอาศัยอย่างลูกเซตพีเนี่ยตอนนี้พลิกแซงแล้วครับ 2-1 โอ้ดูครับ VIP โป้นำไปก่อนครับครึ่งหลังโดนยิง2ประตูตอนนี้กลับมาตามหลังแล้วครับ ตึกเอาละสวนแล้วครับทางซ้ายครับชน แย่ตรงกลางมาลูกนี้ท็อปยิงแล้วโอ้โหปัดชนเสาซ้ำอีกทีบอลโอ้โหลูกนี้ไปเน้นเอายิงเอามันเยอะมากทิศทางไม่ตรงบ่อครับ บอลทะลักมาเข้าทางปืนใส่สวนเข้าไปเลยครับโอ้โหไม่ตรงกรอบครับโบท ทางเตะตอนนี้เร่งแล้วครับโอ้ดูครับทางล่าง VIP โป้ จะไปรับเหมือนเดิมไม่ได้แล้วครับดูครับตอนนี้สกอร์กลับมาตามหลังครับแพ้1ประตูแพ้2ประตูก็แพ้เหมือนกันครับ เตะทิ้งมาแล้วตู้นี้จับบอลไม่ดีครับโบ๊ทเอามา2ยังได้อยู่ครับ เป็นผิวผ่านมา1-2ลูกนี้สวยครับบิ๊กตรงกลางมาจังหวะนี้ตุ้นไหลนี่บิ๊กแดงๆแล้วตุ้นจับไม่อยู่อีกโอ้โห แม่ลูกนี้ดูครับแกจะตอบไปถึงไหนครับ โอ้ลูกนี้ไม่ยิงด้วยครับบิ๊กครับโอ้โหใจกว้างเหลือเกินครับ แต่เพื่อนนี่นึกว่าจะยิงไปแล้วครับโอ้โหดูครับไม่พร้อมเล่นครับพาแทงไม่ผ่านอีก ออฟสวนกลับครับจ่ายลูกนี้ไม่ถึงครับยังดักกลับมาได้ครับ VIP โป้เดีย มองข้างหน้าอยู่จ่ายฉลับฮาฟลูกนี้สวยครับโอ้โหหนึ่งนี่จับไม่อยู่กับตัวอีกครับบอลครับแม่ แล้วดูแกนสวนกลับครับชนเอาอีกแล้วครับชนดูก็ใช้ความเร็วเล่นงานของหลังครับชนแหวกมาแล้วยิงติดเซฟยิงอีกทีนึงก็ไม่ได้ครับโอ้โห จังหวะนี้ก็ปล่อยครับเอาไปลูกเตะมุมครับจังหวะ2ครับ เล่นสั้นครับย้อนมาสวยเลยครับบอลโอ้โหซัดลูกนี้ ก็ยังไม่ตรงกรอบครับบอลวันนี้ก็เป็นอีกคนหนึ่งที่ยิงยังไม่ค่อยตรงกรอบเท่าไหร่ครับ ให้ขนาดเส้นมาสวยครับ หาเปิดเอ้าแดงๆเอ้าชนเสาแล้วตุ้นซ้ายโอ้โหไม่ได้ครับโอ้ VIP โป้จังหวะนี้ไม่ได้ประตูตีเสมอแบบเหลือเชื่อเลยครับ โอ้โหหนึ่งจริงๆจ่อๆเลยครับตั้งขาแปดเน้นๆครับโอ้โหเน้นมากครับเมื่อสักครู่เน้นจนมันชนเสาเลยครับโอ้โหดูครับเน้นเกินไปครับจังหวะนี้ โอ้แล้วจังหวะตัวซ้ำเนี่ยวิ่งปรีเข้ามาจังหวะมันไม่ค่อยได้ด้วยครับแม่ก็เลยยิงไม่ดีเท่าไหร่ครับ โอ้โหดูครับไม่ได้ประตูตีเสมอเหมือนกันครับ VIP โป้ ไอ้ทิ้งยาวขึ้นหน้ามาลูกนี้ไม่ผ่านครับจังหวะสองตึก แล้วมือไปดันนิดหนึ่งลูกนี้ฟาวแล้วแม่ จังหวะไปหนุนครับจากด้านหลังครับ VIP โป้ เป็นฟรีคิกขึ้นมาครับของพัฒนาค้าเหล็กครับในแดนตัวเองครับตึก เป็นสั้นครับ ไปทิ้งเลยครับบิ๊กโอ้โหดูครับไม่ใช่ไม่มีโอกาสครับของ VIP โปโอกาสที่พวกเขามาเรื่อยๆเหมือนกันครับจ่อๆเลยครับเมื่อสักครู่ก็ยังไม่ได้ครับตีเสมอ จังหวะท้าไปเปิดกึ่งยิงกึ่งผ่านค่อยหน้าปากประตูทำได้ดีครับ เราจะแตะหลบไม่ผ่านเอาแล้วครับเกมสวนกลับครับเบนซ์ทะลุตรงกลางแล้วครับให้ทางซ้ายสวยครับ ท็อปมาแย่ทิ้งลูกนี้ยังสุดปลายเท้าเลยครับโอ้โหยังช่วยได้ครับ ไอ้ลูกทุ่มทางซ้ายครับ VIP โป้ ยังไงครับตูนจับทุ่มไม่ใครมาที่บิ๊กโป่งไม่โดนอีกครับมาจังหวะสุดท้ายครับไม่ได้ทุ่มครับ เป็นบอลทุ่มของพัฒนาค้าเหล็กไปเลยครับ ทดเวลาบาดเจ็บ1 นาทีเท่านั้นด้วยครับโอ้โหเวลาก็เหลือไม่มากแล้วครับสำหรับ VIP โป้ เพราะฉะนั้นคู่ต่อไปครับเกมระหว่างมะนาวหวานกับวอประชานิมิตรครับยังไงมาถึงสนามแล้วก็เตรียมเครื่องแต่งกายให้พร้อมเลยครับวันนี้เวลาเลทมาพอสมควรครับ แล้วโดนขวางลูกนี้ขวางเขาแล้วครับ เอาแล้วครับตั้งเตะขึ้นมาครับ ชน ดึงหลอกมาเฉยเลยครับชน ให้ทางซ้ายมาตึก ย้อนกลับมา ชนปล่อยไหลครับ ดูครับคืนผู้สาตูครับนุ ยังไงครับกลับมาทีหนึ่งแล้วโดนบีบแล้วครับต้องเปิดข้ามฟ้ามาโอ้โหแล้วเปิดแม่นด้วยครับท็อปใช้สปีดแล้วครับลูกนี้หลุดมาสองแล้วตบเข้าในโอ้โหสาตูยังช่วยเซฟได้ยังไม่พ้นตายครับแต่ว่าจังหวะนี้โดนสวนแล้วครับดูครับบีเทียโป้3คนให้มาครับ2-1ฮาฟยิงแล้วปัดได้ครับจังหวะนี้แต่ทิ้งครับโอ้โห ฮาฟลูกนี้จะยิงจะผ่านนี่ได้หมดเลยครับโอ้โหแต่เลือกยิงเองครับเสาแรก เอาละหนึ่งทันหรือเปล่าไม่ทันแล้วครับโอ้โหเพื่อนเปิดมาแรงครับออกตัวช้าไปหน่อยครับ ทดเวลาบาดเจ็บ1 นาทีครับตอนนี้เดินสุดแล้วครับทางด้าน VIP โป้ครับแพ้มากแพ้น้อยแพ้เหมือนกันครับ เอาแล้วครับดูครับช่วงเวลาที่เหลืออยู่ไม่น่าจะถึงนาทีแล้วครับ ชนแตกกระชากมาจังหวะนี้มีซ้อนครับ เอาแล้วไปบังไม่ดีครับเบนดูครับชนเร็วกว่าเปิดเข้าในแนงหมดเรียบร้อยครับโอ้โหนี่ครับแม่ปิดบัญชีเลยครับจังหวะนี้ จับแล้วยิงง่ายๆเข้าไปครับโอ้โหดูแล้วลูกนี้สำคัญครับต่อฝาลงไปเลยครับ โอกาสที่จะกลับมานี่ยากแล้วครับโอ้โห VIP โป้ก่อนหน้านี้น่าจะได้ประตูตีเสมอหลายต่อหลายครั้งครับ ทำไม่ได้สักทีครับดูครับไม่เด็ดขาดครับ แล้วก็หมดเวลาการแข่งขันครับเชิญผู้เล่นทั้งสองทีมที่กลางสนามก่อนครับ โอ้โห VIP โป้ดูแล้วเกมนี้แพ้แบบแม่ต้องบอกว่าถ้าดูตามรูปเกมแพ้แบบไม่น่าแพ้ครับบอกตรงครับเพราะว่า โอกาสที่ชัดเจนด้วยครับหลายๆครั้งครับแต่ทำไม่ได้กันเองวันนี้ก็จะไปโทษใครไม่ได้ครับก็แพ้ไปแบบน่าเสียดายครับวันนี้โอ้